ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Jum_InDy อีกเช่นเคย เราจะมาทำการสุ่มกาชาในเกม ทีมศึกไอรอนนะครับ ก็ดูจากภาพคร่าวๆก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นเกมแนวอะไร <laughs> มาครับ ลองมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ผมเก็บสะสมเพชรไว้ได้อยู่ที่ 5,270 เพชรนะครับ ไปลงกันกาชากันก่อนเลย ก็จะมาสุ่มกาชาขั้นสูงก่อน สุ่มได้ 5 ครั้งนะครับ มีคูปองอยู่นี่ด้านบนนะครับ กาชาขั้นสูง ก็มา โอ้โห 3 ดาว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะครับ ขอ 5 ดาวขึ้นไปนะ เปิดต่อเลย ก็ยังไม่ได้ครับ ต่อครับ โอ้โห เกลือแกงครับ เกลือจริงๆ อือหือ 3 ดาว สุดท้ายครับ อือหือ 3 ดาว 3 ดาวหมดเลย <laughs> โอเคครับ กลับไปดูก่อน นี่ครับ สิ่งที่สุ่มมาได้ นี่ผมมี 5 ดาวอยู่ 2 ตัวนะครับ ด้านบน ก็จะเป็นวิง แล้วก็ ยูนิคอร์น <laughs> ยูนิคอร์นนะ มา เริ่มของจริงกันเลยดีกว่า สุ่มได้ 2 ทีนะครับ แบบ 10 ครั้ง ก็ 2,200 เพชร เฟซบุ๊กเข้า 2,200 เพชรนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า 10 ครั้ง แบบ limited 5 ดาวไม่ออกเลยครับ แต่วันนี้ แต่ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ โอเค มาดูครับ ครั้งสุดท้าย จะมี 5 ดาวออกหรือไม่ เฮ้ย <laughs> คอมมานด์กันดั้ม ออกมาแล้วครับ 5 ดาว โอ้โห ตัวเดียวครับ มีคอมมานด์กันดั้มมากับ สั่งไม่น่าดีอ่ะ โอเคครับ คอมมานด์ก็ถือว่า นี่มัน SD กันดั้มชัดๆ มีลูกตามาด้วย <laughs> โอเคครับ ก็จบกันแค่นี้นะครับ กับการสุ่มกาชา มีโอกาสออกอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า